แต่การที่เราจะทำให้เขาหายได้คือเกลียดเขาเราจะต้องมองว่าเขามีข้อดีอะไรสามีถึงไปเอาและเราเอาข้อดีนั้นมาสู่ตัวเราอย่าไปมองว่าเขาเลวผมจะบอกว่าสิ่งที่เรามองว่าเขาเลวแสดงว่าจุดนั้นแหละจุดที่สามีชอบถึงเอาเข้ามาถ้าเรามองเห็นความเลวของเขาแล้วเปลี่ยนเป็นว่าเปลี่ยนเป็นพฤติกรรมว่ามันดียังไงสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเลียนแบบเขาได้แล้วเราจะทำให้สิ่งนั้นให้กับสามีพอเราทำสิ่งนั้นให้กับสามีได้มือที่สามก็ไม่จำเป็นละกลไกมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังเกลียดมือที่สามปัญหานี้จะยังไม่จบเพราะว่าสิ่งที่เราเกลียดก็คือสิ่งที่เราขาดถ้าเราต้องการให้มือที่สามไปให้เร็วเราจะต้องให้อภัยเขาแล้วก็เราจะต้องเหมือนมองว่าเขาคือเพื่อนร่วมโลกมองว่าเขาคือความจำเป็นเหมือนเห็นอกเห็นใจเขานะครับแล้วเขาก็จะค่อยๆไปเพราะว่าพอเราเข้าใจเขาพอเราปลดปล่อยเขาได้เราก็จะมีคุณสมบัตินั้นแล้วก็เราก็มอบให้สามีได้แล้วสุดท้ายเขาก็ไม่จำเป็นกับสามีก็เขาเขาก็จะไปตามทางเพราะทุกคนเขามีความรักตัวเองอยู่แล้วเพราะจุดหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาไม่ไม่จำเป็นอีกแล้วกับสามีเขาก็จะไปเพราะนั้นเราก็แค่มองเห็นข้อดีเออถ้าเราเป็นภรรยาแล้วมีคุณสมบัตินั้นนะมันจะดีมากเลยอ่าอย่างเช่นเราไม่ชอบเลยที่หน้าด้านอ่ะแสดงว่าคำว่าหน้าด้านคืออะไรคำว่าหน้าด้านคือไม่แคร์คนทุกคนแต่แคร์สามีอย่างเดียวแสดงว่าเราเป็นคนที่แคร์ทุกคนยกเว้นสามีเราเลยเห็นเขาว่าหน้าด้านเพราะนั้นเวลาเรารับคุณสมบัตินี้มากลายเป็นว่าเราก็แคร์คนอื่นน้อยลงแล้วก็แคร์คนรักมากขึ้นต้องไปดูว่าเขาให้อะไรกับสามีเราถ้าให้เรื่องบนเตียงก็แสดงว่าเราต้องไปปรับปรุงเรื่องนี้หุ่นเราอาจจะไม่ดีเราก็ไปทำให้หุ่นดีเราเราอย่ามองว่าเขาเอาอะไรกับสามีไปเรามองว่าเขามอบอะไรกับสามีถ้าเรามองออกเราก็ไปทำแทนเพราะว่าปัญหามันมาให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นปัญหามันมาทำให้เราเป็นคนนอบน้อมขึ้นทำให้เราน่ารักขึ้นทำให้เราให้เราสงบขึ้นอะไรแบบนี้ถ้าถ้าเรายังไม่เรียนรู้บทเรียนตรงนี้ปัญหาไม่ไปไหนครับยังอยู่ที่เดิมนั่นคือสิ่งที่สามีให้รางวัลหน้าที่ผู้หญิงคือคือจะต้องดูแลหุ่นตัวเองเรื่องอื่นตัดทิ้งต้องดูแลตัวเองแล้ววันที่คุณกลับมาดูแลหุ่นกลับมาดูแลดีกลับมาเอาใจสามีมือที่สามเขาก็หมดค่าถ้าเกิดเขามาแค่เรื่องบนเตียงแล้วเอาเงินเขาไม่อยู่นานเดี๋ยวเขาก็ไป